28 พฤศจิกายน 2024 ตำนานคัมแบ็ค เซเลบ Dogecoin กลายเป็นเศรษฐีรอบสองหลังราคาพุ่งทะยานต่อเนื่องกลอเบอร์คอนเทโซโทชายวัย 37 ปีผู้ที่กล้าตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตด้วยการเดิมพันที่ไม่ธรรมดาเขานำเงินออมทั้งหมดรวมถึงวงเงินบัตรเครดิตจนเต็มจำนวนเพื่อซื้อ Dogecoin มูลค่ากว่า 250,000 ดอลลาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2021 การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นจากการส่งสัญญาณจากอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีที่หันมาให้การสนับสนุน Dogecoin อย่างจริงจังแม้จะถูกเตือนจากเพื่อนฝูงและครอบครัวว่าเขาอาจกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่แต่คอนเทโซโทกลับมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามไปและเพียงแค่ 2 เดือนหลังจากการลงทุนมูลค่า Dogecoin ก็พุ่งทะยานจนทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนในช่วงกลางปี 2021 เมื่อราคา Dogecoin ทะยานขึ้นสูงสุดทรัพย์สินของเขาพุ่งไปถึง 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐคอนเทโซโทใช้โอกาสนี้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในโลกออนไลน์โดยใช้ชื่อว่า Doge Millionaire เพื่อจนต่อเรื่องราวของเขาที่กลายเป็นตำนานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนยุคใหม่ในโลกคริป โต อย่างไรก็ตามช่วงเวลาดีๆไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไปเมื่อ Dogecoin ร่วงลงจาก 0.53 ดอลลาร์เหลือ 0.06 ดอลลาร์ทำให้คอนเทโซโทสูญเสียทั้งเงินล้านและชื่อเสียงแต่เขายังคงยึดมั่นใน Dogecoin และบัญชีโซเชียลมีเดียของเขาซึ่งกาลเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าเขาคิดถูกต้องท่ามกลางกระแสบูมของ cryptocurrency ในปัจจุบัน Dogecoin กำลังพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งและทรัพย์สินของคอนเทโซโทก็กลับมามีมูลค่าเกิน 2 ล้านดอลลาร์แม้ว่าเขาจะวางแผนที่จะขายบางส่วนในครั้งนี้แต่เขายังคงมั่นใจในอนาคตของ Dogecoin สำหรับผม Dogecoin คือการลงทุนที่ผมเชื่อมั่นเมื่อผมเริ่มศึกษาเกี่ยวกับ cryptocurrency บิตคอยน์เทคโนโลยีบล็อกเชนและสุดท้ายคือ Dogecoin ผมรู้สึกว่านี่คือเทคโนโลยีที่จะอยู่รอดและจะเติบโตในอนาคตคอนเทโซโทกล่าวเมื่อมีคนพยายามตรวจสอบความจริงเกี่ยวกับพอร์ตการลงทุนของกลอเบอร์คอนเทโซโทเขาปฏิเสธที่จะเปิดเผยที่อยู่กระเป๋าเงินคริปโตของตัวเอง โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้ใครรู้ว่ามี Dogecoin มากแค่ไหนแต่เพื่อยืนยันความโปร่งใสเขาเปิดเผยว่าตัวเองถือ Dogecoin มากกว่า 5 ล้านโทเค็นพร้อมส่งหลักฐานเพิ่มเติมในรูปแบบภาพแคปหน้าจอให้ทุกคนได้เห็นดังนี้ หลังจากเงียบเหงาไปนานถึง 3 ปี Dogecoin กลับมาเติบโตอย่างน่าทึ่งกว่า 200% ในเดือนที่ผ่านมาสาเหตุเกิดจากนโยบายสนับสนุนคริปโตของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่และการแต่งตั้งอีลอน มัสก์ให้เป็นหัวหน้าหน่วยงานใหม่ Department of Government Efficiency DOGE ซึ่งเป็นการล้อเลียนคริปโตตัวโปรดของมหาเศรษฐีคนนี้อนาคตของ Dogecoin ย้อนกลับไปในช่วงที่ราคา Dogecoin เคยร่วงลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้ความมั่งคั่งของกลอเบอร์คอนเทโซโทก็ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกันและเขายังต้องเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากผู้ติดตามหลายคนรู้สึกไม่พอใจเพราะสูญเสียเงินลงทุนใน Dogecoin ตามคำแนะนำของเขาในขณะที่มีบางคนกลับเยาะเย้ยที่เขายังยืนหยัดถือเหรียญต่อไปส่วนหนึ่งที่ผมไม่ขายเหรียญเพราะผมคิดว่ามันจะดูแปลกๆถ้าหากผมบอกทุกคนว่า Dogecoin คืออนาคตแต่กลับขายทิ้งหลังจากที่บอกให้พวกเขาซื้อคอนเทโซโทกล่าวอีกเหตุผลหนึ่งที่เขายังถือ Dogecoin ไว้คือเขาเชื่ออย่างแท้จริงว่า Dogecoin จะกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง คอนเทโซโทมองว่าเสน่ห์ของ Dogecoin อยู่ที่การสร้างแบรนด์ที่ไม่มีใครเหมือน โดยผสานมีมอินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมป๊อปเข้ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนในแบบที่คริปโตอื่นนอไม่สามารถทำได้แม้ว่า Dogecoin อาจไม่ใช่สินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าได้เหมือนบิตคอยน์แต่เขาเชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหมือนประตูบานแรกสู่โลกคริปโตสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีและการใช้งาน cryptocurrency มันเหมือนกับการไปงานปาร์ตี้ที่คุณไม่รู้จักใครเลยแต่ทันใดนั้นคุณเห็นเพื่อนจากคลาสเรียนคุณจะรู้สึกสบายใจและกล้าที่จะ หาร่วมงานมากขึ้น เขากล่าว ทุกวันนี้ Dogecoin เชื่อมโยงกับความพยายามของอีลอน มัสก์ในการลดการใช้จ่ายของรัฐบาลทำให้เหรียญนี้กลายเป็นที่จดจำทุกครั้งหากมีการพูดถึงอีลอนและหน่วยงาน DOGE ซึ่งช่วยตอกย้ำตำแหน่งของ Dogecoin ในวัฒนธรรมร่วมสมัยโดยคอนเทโซโทเชื่อว่าสิ่งนี้จะช่วยผลักดันให้เกิดการนำคริปโตมาใช้ในวงกว้างมากยิ่งขึ้นในอนาคตสุดท้ายนี้คอนเทโซโทกล่าวว่าผมกำลังเดิมพันกับความสำคัญทางวัฒนธรรมของ Dogecoin ผมเชื่อว่าเหรียญนี้จะเติบโตจนกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ที่มา Finance Yahoo และสยามบก ออกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ